เช็คชื่อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充
เสื้อลายลุงวับวับแวมแวมเป็นเสื้อนักกล้ามน่ะ เดี๋ยวเราผักขมมาก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์กล้ามอีกรอบนึงคุณนี่คุณนี่สนใจจะเล่นปืนด้วยไหมอ่ะอาชีพเนี้ยหลายคนบอกว่าอยากเล่นนะหลายคนเท่ากับพี่กันหนึ่งคนเท่ากับพี่กันคนเดียวนะที่อยากเล่นแต่จริงๆก็มาลองดูค่ะโอ้โหแหลกโคตรแหลกแบบว่ากดอัพแล้วมันไม่ติดอ่ะนี่ขนาดเพิ่งเข้าเกมนะเนี่ยยังแหลกอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้เรามากันแบบ <laughs> ตัวเปล่าเล่าเปื่อยไม่มีของเดี๋ยวเราไปตีโปลิงเลยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเริ่มกันอีกแล้วกับการตีโปลิงเด็กหนึ่งตีไม่โดนเงโอ้โหพี่พลพูดอะไรอ่ะพี่พลพูดอะไรดูดูนี่แล้วมันพิวมันเน้น AGI พี่พลอะไรเน้น AGI ไม่ใครเขาอัพ dex กัน no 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 อย่าอัพอย่าอัพมีหลายไม่ไม่ไม่เออกันเรียบร้อยวันนี้โหก็ได้ใช้อะไรนะแล้วที่ร้อยชักเอาแหละพี่การบอกว่าไปเปลี่ยนเดี๋ยวจะขอดูก่อนพี่การใส่อะไรไว้ให้บ้างนี่คืออ๋อ alright alright อันนี้คือเซตที่พี่การเตรียมไว้ให้นะคะสำหรับเก็บเวลปืนเอาไม้กรีนเอานมเอา mushroom spore มาด้วยโอเคแล้วทำไมพี่พี่ก็ Gunslinger เปลี่ยนอาชีพ Gunslinger ต้องการเปลี่ยนอาชีพ Gunslinger อย่างงั้นเหรอ อย่าเลยอย่าเลยอย่างงั้นเหรอส่งเข้าไป มา โดนโดนวับโดนวับ ปุ๊บมาแล้วจ้ะมาแล้ว Master Miller เดี๋ยวขอคิดอีกทีแล้วกันเยี่ยมลุยเลยไปยังไปย้อนเดี๋ยวนี้อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเขาให้พาไปเหรออ๋อนี่ไง ฮะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง mushroom spore green herb สามแล้วก็ได้ส่งโทเค็นให้ไปหามาคุยอีกรอบนึงถ้าไปรบกวนด้วย ให้ผู้ชายไปส่งนี่เรียบร้อยโอเคโอเคโอเค เอาแล้วมาแล้วว่าแล้วมาแล้วพี่ไม้หนู แล้วพี่เป็นมือปืนโลกพระจันทร์นะ เอาตอนนี้พี่การบอกให้ใส่ของนะคะเดี๋ยวแจนขออนุญาตใส่ของแบบเบิ่มๆก่อนนะคะ ต้องไม่เคยเล่นเลยวะไหนลองดิปึ๊บ ไหนลองยิงดูดิ ฉับ ฉับเฮ้ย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 พี่การขาเอา beginner wing มาให้พันหนึ่งได้ไหมมันต้องซื้อเองผมผูกอ๋อมันอ๋อ โอเคโอเคโอเคอ๋อมันเดียวไม่ได้ชาโอเคได้ไม่เป็นไรครับ ก็คือคือแค่เนี้ยก็คือขอคือเราก็ดูแค่เนี้ยแหละถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราจะก็แค่อยากลองดูว่าแบบเออพี่กันจะทำให้ได้ไหมอะไรเงี้ย เฮ้ยธันวาน้องรักวิซันต้าเหรอ เฮ้ย ดูพี่กันดู แล้ว unlimit fire wing แล้วมันก็มาดิ คือรักมากรักน้อยดูจากตรงนี้อ่ะพี่กัน พี่กันอยู่ไหนวะ พี่กันขายของอีกแล้วเหรอ มาเลขสองทีครับ ไม่ ไม่ นายไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันเจนกัน นายเป็นใครอ่ะ คนอื่นเขาต้องมาหา แต่ว่าเนี่ย <laughs> ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้สั่งออก stream เหรอหือหือสั่งออก stream เหรอ เอาเป็นไรอ่ะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงไว้กัน เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวโดนไล่ออกอีก <laughs> แต่ฉันให้ได้ก็นายแน่จริงนั่นแน่ วันนี้พี่เจนนี่จะ <laughs> เก้าเก้าไหมครับ อย่า พี่กันพูดว่าชั่วโมงเดียวก็เก้าเก้าแล้วกูถามจริง นี่สี่สิบแปดนาทีแล้วเวลสิบหกโอ้เอาไหนมาเก้าเก้าเออจันเออทำไมจันไม่เอาปืนพกอะไปยิงออกข้างในก่อนทำไมจันจะต้องรออีกใช้ shotgun น่ะพี่การจันขอปืนพกเลยได้ไหมเวลสามสิบไปซื้อปืนพกกากๆให้จันก่อนก็ได้นายูแล้วอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากยิงอะ โมโหว่ะโมโหว่ะ โมโหแล้วว่ะไหนปืนน่ะ อันนี้เหรอ อันนี้ใช้ skill อะไร skill space นี่ใช่ป่ะใช้ space shot โอเค space space shot เออ มันต้องอย่างนี้ เออ ไป อ๋อ ได้ อุ้ย ได้อีกพีเพิ่มเลย นี่ มันต้องอย่างนี้ มัน มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ดีมาก เฮ้ย เบิ่ม เบิ่ม เบิ่มเบิ่มลุย โอเค เอาจริงๆนะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนปืนละ พี่การบอกให้เจนเปลี่ยนเป็น shotgun อันนั้นใช่ปะว่าเจนเปลี่ยนได้ปะ เขาบอกให้เจนใช้นี้ปะ Black Rose โอเคทำไมเจนยังอยู่ที่นี่อยู่เลย อ๋อ พี่การบอกให้ไมค์คอมมานโดก่อน โอเค โอเคเจนลืมโอ้เวลไวนะเนี่ย เจนไม่ได้ดูเลยมัวแต่คุย เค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 วันนี้นั่ง วันนี้เล่นแบบหลังตรงนะคะ มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะ พูดเจ๋วเลยครับ เอ้า <laughs> คุณครูฟังใส่แพมเพิร์สเรียบร้อยใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่จริงพี่ประกรณ์จริงหนูเจนคือแบบว่ากินขี้อี้ด้วยตรงนี้ อุ้ยบอส ไอ้ กดวิ่งไอ้กดวิ่งไม่ทันอ่ะมัน lag อ่ะพี่การมัน lag อ่ะเดี๋ยวเจนมาใหม่แล้วกัน ไม่เดินงูจก งูจงอางโฉกเอาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเย่เย่พี่เจนพี่เจน
กำลังใจครับ
โอ้ยคุณครูฟ้า เชียร์ค่ะ อ่าครูปั๊มค่ะโอ้ยคุณครูปั๊มมากผมอีกแล้วเหรอ เอาเอาอีกแล้วพี่การรับจบตลอดค่ะ แม็กกี้เคลียร์บอลลาเวลสบายดิดดิดอ๋อ โอเค
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้แหลกแหลกพี่การพี่การแหลกอ่ะ งูหมดลูกกระสุนหมดอ่ะแต่ว่ามันแหลกอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวน้องตายโอ้สวยอุ้ยอัพแล้วป้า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 ไปกันโอเคคิวเคอร์ศูนย์หนึ่งแต่มันเขียนว่าน้อยมากนะเดี๋ยวก็ลองไปดูแล้วกัน เออเดี๋ยวยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมียายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมียายมีเลี้ยงหอยยายมอย เอาแล้วจะตายเอาต้อง one shot เราก็มาได้เลยค่ะอุ๊ยอุ๊ยเจ้าธันวาพี่เองธันวาธันวาธันวาสวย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 เนาะตาหมาตาลอ๋อคืออ๋อ อุ๊ย ยิงแขนไม่ตายนะโอเคได้แล้วได้แล้วโอเคเก้าสิบเอ็ดแล้วไปแมกมากันค่ะเด็กๆไปแมกมากันครับ baby อุ้ยเฮียไม่ได้ up status เลยก็ว่ามันยิงเบา อะไรอีก skill ตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลตันค่อย up skill มาก่อนโอเคเฮียเอ้ย อืม เป็นใครมาสั่งวะ ไม่ชอบเลย ชอบสั่งบน stream จังหวะนี้มอนเยอะเหลือเกิน เอ้ยเอ้ยเฮียกูจะตายจังหวะนี้หมดเนี่ย
君の虜になっとこの夏は
พี่การมีชุบปะอยู่ครับขัดไข่เอามามามายื่นมายื่นมือมายื่นมือมา เคเคเคโอเคพี่จะตั้งใจเล่นโอเคพี่จะตั้งใจเล่นไปแว็กแว็กแม็กกี้ลากให้โอเคโดนสั่งแล้ว โดนสั่งทั้งวัน โอเคแว็กแว็ก เข้าให้เมื่อก่อนอะเจนเต้น cover เยอะมากอาจารย์สอนเต้น cover ด้วยสอนเด็กใช่ไหมพวกเพลงของแบ็คพิงค์อะค่ะเต้นได้ทุกเพลงอะเออแต่ว่าพอหลังที่ไม่ได้เต้นนานๆอะมันก็มีลืมไปบ้างแต่มันจะมีบางเพลงที่แบบว่าเต้นแบบยังอยู่ในหัวเปิดเพลงขึ้นมาปุ๊บร่างกายไปเองอะมีมีอยู่ muscle memory ต้องมีอยู่นะคะ นิ้วโป้งนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งให้เลย กูไปเขาจะได้แบบไอ้กูไป ใครลากใส่พี่วะ หัวจุ่มพื้นไปไม่เคยยังไม่เคยได้ขึ้นมาเลยไอ้ธันวาไอ้เด็กเด็กเป็ดเด็กเป็ดกูขอกูขอร้องเลยกูถามจริงเด็กชิบไอเด็กพวกเด็กทั้งหลายหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ดีมากดีมากโหทุกคนคะคิดดูว่าเนี่ยขนาด ขนาดแจนใส่อีพีขนาดนี้ยิงดูแจนดูความยิงการยิงแบบอันนี้อันนี้คือซ้อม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 ดูว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่ชุด อี พี ใช่ไหม <laughs> มันก็จะตายกันหมดยังไงเล่าไอ้หนู ถ้าคุณใส่ คนลาก กูถามกูถามจริงเถอะ ไอ้กูจะเก้าเก้ากี่โมงเก้าเก้าแล้วเว้ยไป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  เก้าเก้าไปทุกคน กลับกับพอนทิล่าก่อนกับพอนทิล่าก่อนเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเลเวลไปเลเวลลงล่างมอออกว้ามานิดนึงเจอ เอ็น พี ซี
ให้เรียกว่าหนีไปก่อนดีกว่าครับคุยกับเขาจะเรียกว่าหนี
หนีไป
เสร็จแล้วแล้วก็ warp ไปเมืองอิมบูดเลยครับคุยคุยกับ เอ็น พี ซี ตอนนี้พี่
อ๋อพี่คุยไปเรื่อยๆนะโอเคนอกจากนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ใช่ป่ะอันล่างป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะอ่ะแล้วไงต่อคุยต่อป่ะ
แล้วก็คุยต่อครับ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
ก็คุยนะ
คุยเอ็น พี ซี ตรงกลางอีกที
ผลออกมาว่าโอเค เย้ได้แล้วค่ะนะ
อ่าบี บีวิงนะครับบีวิงเลย
อ๋อไม่ต้องคุยแล้วใช่ไหมโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเจนขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจนจะไป เราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะโอเคไหม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนมากครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
เปี้ยง มาครับ